ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คนเยอะมาก กำลังมารอเช็คอินอยู่ เห็นแถวไหม ยาวมากเลย กำลังรอสมาชิกกันอยู่ ก็ครั้งนี้เป็นการบินหลังที่จากที่หยุดโควิดไปนะคะ ประมาณ สอง ปี ตื่นเต้นมากที่แบบต้องบินออกนอกประเทศครั้งแรกอะ เดี๋ยวพามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ แต่ก็ถ้าใครแบบติดตามใน ไอ จี ก็รู้แหละว่าเราไปไหนเนาะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าการไปครั้งนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหนนะคะ บาย
ทุกคนขอขอบพระคุณท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับท่านอีก ท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วค่ะ กำลังจะขึ้นรถกัน นี่มีรถมารับเรา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดินมาถึงแล้วนี่เราขึ้น station มา ให้ทายว่าเราอยู่ไหน เฉลยก็ได้นะ อยู่ London Eye แล้วค่ะ เห็นยางข้างบน เดี๋ยวกำลังจะเดินไปนะคะ ไปถ่ายอีกมุมหนึ่งว่า สวยขนาดไหน
มีผู้ร่วมเดินทาง พี่ปารี่น้องอูม อันยอง <laughs> มางานรับปริญญาน้องด้วย เดี๋ยวพาไปดูนะ
ถึงแล้ว London Eye แบบ summer summer นะฟ้าสวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน โอเคป่ะ กำลังจะขึ้น London Eye นะคะ ตรงนี้เป็น Fast Track นะคะไป ขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากต่อแถวอยู่ประมาณ สาม ขดอย่างนี้ยาวๆ วันนี้ต่อแถวสองรอบเลยนะ Immigration แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็แดดแรงมากด้วย ก็อาบแดดไปนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนเท่าบ้านเรา ก็แบบเย็นๆ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว คนก็ไม่แออัด แล้วก็ถอดแมสได้นิดนึง อ่ะ พามาดูวิวกัน นี่ เห็นไหม มีแม่น้ำด้วย แล้วก็มีบิ๊กเบนอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นอาคารที่เขาแบบทำงานกัน เห็นไหม สวยมากเลย เมื่อก่อนนะ อันเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ บ้านเราก็ม้าหมุนใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ตอนนี้คือเป็นอันดับสามแล้ว นี่มีข้อมูล แต่ก็ยังสวยอยู่ดีนะ แล้วก็สูงมากด้วย จริงๆอะ คนที่แบบกลัวความสูงอะก็ไม่น่ากลัวนะ เพราะว่ามันมีแบบอย่างเงี้ย ปลอดภัยมาก แล้วก็กระจกหนามากด้วย อืมก็ถ้ามาก็แวะมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวให้มันวนไปเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนแบบบิ๊กเบน โชคดีมากเลยได้เห็นบิ๊กเบนที่แบบมันทำเสร็จแล้วอะ เพราะว่าตรงเนี้ยถือเป็นแบบนาฬิกาโลกเลยนะ ว่าเหมือนแบบในยุโรปเนี้ย ถ้าถ้าเราเดี๋ยวเราพาไปมีที่หนึ่งที่มันเป็นเส้นศูนย์สูตรที่ศูนย์เนาะ ก็คือนับเวลาจากตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยคืออิงจากเวลาตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือแบบเป็นนาฬิกาที่ทุกคนใช้เหมือนที่เราใช้อยู่เนี่ยแหละ ก็คือนับตาม time zone ก็คืออิงอิงจากนาฬิกาตรงนี้ได้ สวยมาก มันเป็นแบบสถาปัตยกรรมยุคโกธิกนะที่เราอ่านมา ก็คือดีมากเลยอะ ได้เห็นกับตา Hello ถึงแล้ว Big Ben เห็นเปล่า เมื่อกี้อยู่บน London Eye นะ บอกว่าเดี๋ยวลงมาดูกันใกล้ๆนะ อันนี้คือเราโชคดีมาก คือเขา renovate เสร็จแล้วนะคะ ก็ศิลปะยุคโกธิกลองมาดูกันว่าสวยขนาดไหน ข้างล่างก็เป็นรัฐสภาของอังกฤษค่ะ เขาก็ทำงานจริงๆที่นี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการทำงานด้วยกลางวัน คนก็ออกมาแบบพักผ่อนหย่อนใจ ลองดูนะคะว่าสวยขนาดไหน บรรยากาศดี ลมเย็นนะคะ นี่เรามาให้เห็นอีกมุมหนึ่ง พามาดู statue ก็คือ อนุสาวรีย์ของวินสตันเชอร์ชิลนะคะ คนนี้เต้ชอบมากคือดูหนังของอลิซาเบธนะคะ ก็คือเป็น นายกรัฐมนตรีคนแรกๆเลยของอังกฤษนะคะ ที่เหมือนกับว่าให้คำแนะนำกับควีนอลิซาเบธที่สองในการสร้างบ้านสร้างเมืองให้ขึ้นมาเป็นปึกแผ่นและมีเป็นมหาอำนาจถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือ เขาเหมือนแบบเป็นอาจารย์สอนในทุกๆเรื่องในการที่เหมือนกับว่าเขา <laughs> สร้างเมืองให้แบบว่ามีความมั่นคงนะคะ ก็สุดยอดนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ มุมนี้คือแบบแดดดีมาก คือเอาจริงๆถ้าแดดขนาดนี้อยู่บ้านเราคือเราหลบไปแล้วเข้าห้องแอร์ แต่ว่าคืออยู่ที่นี่อากาศดีอ่ะ คือถึงขั้นที่ต้องเหมือนแบบ นั่งนอน action นะแบบทุกมุมจริงๆ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวเย็นกัน Bye ฮัลโหล ถึงแล้วร้านข้าว Four Seasons เขาบอกว่าอร่อยมากร้านนี้ไม่เหมือนกินแถวบ้าน นะคะ ต้องมาลองกันไป